แปด นาทีแก้สลักเพชรจมนะคะ เดี๋ยวขอทักทายแป๊บหนึ่งมีใครเข้ามาดูหรือยัง ทักทายช่วยได้นะคะ อยากได้ท่าไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมวอร์มรอนะคะ ใครพร้อมแล้ว วอร์มร่างกายยืดเหยียดร่างกายรอได้เลยนะคะ ใครไม่รีบก็รอจะได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาวอร์มก็ได้วันนี้ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากนั่งขัดสมาธินะคะ ทำสมาธิกันก่อนเล็กน้อยนะคะ เป็นการวอร์มนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้วางที่เหนือหัวเข่าค่ะ หายใจออกท้องแฟบอกแฟบ ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย หายใจเข้า หายใจออกท้องแฟบ ทำสมาธิก่อนจะฝึกกันสักครู่นะคะ ถ้าใครทำแล้วก็ หายใจเข้าชูสองแขนขึ้นค่ะ ยืดแผ่นหลังขึ้นสูงๆ หายใจออกวางมือขวาลำตัว เดินมือขวาไปเล็กน้อยแล้วค่อยๆวางศอกลงเอนตัวไปทางขวา เปิดอกซ้ายขึ้นด้านบน แขนซ้ายเหยียดตรงนะคะ พยายามกดหัวเข่าซ้ายลงให้ติดพื้นนะคะ กดลงนะคะ ให้รู้สึกว่าสีข้างเราได้ได้ยืดได้ทำงานนะคะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ากลับมาตรงกลางชูสองแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะ หายใจออกวางมือซ้ายข้างลำตัวค่ะ แล้วค่อยๆ เดินมือซ้ายไปเอาศอกซ้ายวางที่พื้นค่ะ เปิดมือซ้าย เปิดมือขวาขึ้นค่ะ จากนั้นหายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ชูสองแขนแนบหลังหูค่ะ หายใจออกเขมวหน้าท้องแล้วพับตัวไปด้านหน้า สะโพกไม่ลอยจากแมทนะคะ โน้มศีรษะลงไป เป็นการยืดและวางแผ่นหลังของเรา หายใจเข้าเกร็งหน้าท้องยกลำตัวกลับขึ้นมา ชูสองแขนแนบหลังหู หายใจออกลดมือลงค่ะ จากนั้นตั้งมือตั้งเข่าขึ้นมานะคะ เป็นท่า Cat and Cow นะคะ วอร์มแนวกระดูกสันหลังของเราก่อนนะคะ ท่านี้ลดอาการปวดหลังได้ด้วยนะคะ ตั้งมือตั้งเข่าขึ้นมา กระจายน้ำหนักให้ทั่วฝ่ามือนะคะ กางนิ้วมือให้กว้างๆนะคะ ข้อมือและหัวไหล่ตั้งฉากตรงกัน หัวเข่าและสะโพกให้ตั้งฉากตรงกันค่ะ กางเข่าออกให้เท่ากันกับช่วงสะโพกวางหลังเท้าลงค่ะ หายใจเข้าหย่อนท้องยกสะโพกเงยหน้ามองไปที่ ปลายจมูกหรือ มองไปด้านหน้าค่ะ
หายใจออกแขม่วหน้าท้องม้วนก้นกบ โก่งหลังขึ้นสูงสูงเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ
หายใจเข้าหย่อนท้องยกสะโพกเงยหน้าขึ้น
หายใจออกแขม่วหน้าท้องโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ ตามองที่สะดือค่ะ
หายใจเข้าหย่อนท้องยกสะโพกเงยหน้าขึ้น
หายใจออกโก่งท้อง เก็บคางชิดอก
หายใจเข้าหย่อนท้องยกสะโพกเงยหน้าขึ้น
หายใจออกแขม่วหน้าท้องโก่งหลังค่ะ ตามองที่สะดือค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ จากนั้นให้จิกปลายเท้า แล้วค่อยๆโด่งสะโพกก็โด่งสะโพกขึ้นสูงๆ เป็นท่า downward facing dog ค่ะ กดมือให้แน่นๆค่ะ ขยับนิ้วหัวแม่โป้งเท้าเข้ามาชิดกันค่ะ ส้นเท้าแยกห่างกันเล็กน้อยค่ะ กดส้นเท้าลงที่พื้นค่ะ หมุนหัวเข่าเข้าหากันนะคะ หายใจเข้าให้เรายืดแผ่นหลัง หายใจออกให้เรา เขม่วหน้าท้อง ผลักไหล่ให้ไกลจากใบหูค่ะ ค้างในท่า downward facing dog สักครู่ค่ะ ทุกลมหายใจเข้าให้เรายืดแผ่นหลัง หายใจออกให้เราเขม่วหน้าท้องแล้วกดส้นเท้าลงค่ะ
จากนั้นเงยหน้าก้าวเท้าซ้ายมาวัด ตรงกลางระหว่างมือ ก้าวให้ถึงมือนะคะ ถ้าใครก้าวไม่ถึงให้เอามือช่วยเลื่อนเท้าเข้ามานะคะ ให้อยู่ตรงกลางระหว่างมือทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นวางหลังเท้าซ้ายราบลงไปค่ะ มือทั้งสองวางไว้บนหัวเข่าค่ะ หายใจเข้ายืดอก หายใจออกดันตัวไปด้านหลังแล้วกดสะโพกลงค่ะ แผ่นหลังขึ้นค่ะ ดันตัวไปด้านหลังเงยหน้าขึ้นหาเพดานค่ะ ค้างในท่านี้สามลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้าวางมือค่อมเท้าค่ะ
จิกปลายเท้าทางด้านขวาขึ้นค่ะ ถอยเท้าซ้ายขึ้นมาคู่เท้าขวา ในท่า downward facing dog อีกครั้งค่ะ
แล้วหายใจแล้วเงยหน้าก้าวเท้าขวามาตรงกลางระหว่างมือค่ะ วางเท้า ซ้ายราบลงไปค่ะ มือวางที่เข่าค่ะ หายใจเข้าให้เรายืดอกขึ้น หายใจออกดันตัวไปด้านหลังค่ะ กดสะโพกลงหาพื้นค่ะ เปิดอกขึ้นเงยตาตามองเพดานค่ะ ค้างไว้ในท่านี้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ
กลับไปสู่ท่า downward facing dog ค่ะ นั่งลงทับส้นเท้านะคะ
เป็นท่าหมอนกราบนะคะ กลับมาสู่ท่าโต๊ะนะคะ แล้ว
ก้าวเท้าขวามาไว้ที่มือซ้ายนะคะ
วางหลังเท้าซ้ายลงนะคะ เป็นท่าพีเจียนนะคะ ถ้าใครมีผ้าขนหนูหรือเอ่อตัวไม่อ่อนมากนะคะ ให้เอาผ้ารองที่หน้าขานะคะ สำหรับคนที่ตัวแข็งนะคะ หมุนหัวเข่า หัวเข่าไม่เปิดออกนะคะ พลิกหัวเข่า คว่ำสะโพกลงหาพื้นนะคะ วางต้นขาลงที่แมทนะคะ หายใจเข้า ยกลำตัวขึ้น หายใจออกเลื่อนมือไปด้านหน้าค่ะ
ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้เราจะข้างนะคะ เปลี่ยนข้างซ้าย เอาเท้าซ้ายวางที่ใต้มือขวานะคะ พลิกสะโพกทางด้านขวาลงนะคะ วางหลังเท้าแนบลงกับพื้นนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆเอื้อมมือไปด้านหน้าค่ะ
พยายามกดลำตัวให้ลงแนบกันกับพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะ ถ้าใครตึงมากเกินไปก็ขยับเท้าปลายเท้า ด้านหน้าให้เข้าใกล้หา สะโพกเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ ไม่ต้องตั้งฉากก็ได้นะคะ แต่ถ้าตั้งฉากจะสามารถทำให้ เอ่อ เปิดสะโพกได้เพิ่มมากกว่านะคะ เอาเท่าที่ร่างกายไหวนะคะ ค้างไว้ แล้วค่อยๆเลื่อนมือยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ นั่งทับส้นเท้าอีกครั้งนะคะ หมอบกราบอีกครั้งนึงนะคะ มันจะสโลว์ดาวน์ก่อนจะเริ่มฝึกนะคะ ไว้ ค่อยๆเลื่อนมือยกลำตัวกลับขึ้นมานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่าในวันนี้นะคะ เป็นท่าง่ายๆหวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ สะบักที่เคยจมก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ฝึกในทุกๆวันนะคะ โยคะบำบัด จะได้เห็นความแตกต่างของอาการเจ็บปวดจะได้หายนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ